พริมณัฐชาตอบกลับแบบนี้ หลังน้ำชาโพสต์สตอรี่แรงรัวๆ ทำชาวเน็ตหูผึ่งเลยทีเดียวเมื่อนักร้องสาว น้ำชาชีรณัฐโพสต์ไอจีสตอรี่เป็นภาพคู่ ออมสุชา พร้อมข้อความบอกว่า ส่งพลัง ต่อมาเผยข้อความรัวๆบอกว่า ทำตัวเป็นเหยื่อทุกเรื่องมองตัวเองบ้างนะคะ แสดงเก่งขึ้นเยอะ อีโมจิปรบมือ หลังจากฝึกมาหลายปี และลงภาพอีโมจิงูสีเขียว ล่าสุดหนุ่มกรรชัยเปิดภาพโพสต์ดังกล่าวในรายการโหนกระแส ด้าน พริมณัฐชา ที่มีประเด็นกับ ออม พูดขึ้นมาว่า เขาหมายถึงใครคะ กรรชัยบอกว่า ไม่รู้ กรรชัยถามต่อว่า เกี่ยวกับคุณไหม ไม่เกี่ยวเนอะ พริมบอกว่าไม่เกี่ยวนะคะ เพราะหนูกับเขาจบกันไปนานแล้วค่ะ จบที่ศาลเขารับเงินไปแล้วด้วย กรรชัยถามว่า ใคร พริมตอบ ดาราท่านหนึ่ง หัวเราะ เขาค่ะ เขาเขารับเงินไปแล้ว แต่หนูงงว่าไม่จบหรอ อาจจะไม่ได้หมายถึงหนูก็ได้